สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ด หรือ สี่ศูนย์เจ็ด นะคะ หนึ่งเซตจะยังคงมีสี่กระถางเนาะ ราคาก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง สี่ นิ้วทั้งหมดนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะแถมตัวออสโมโคสกับสตาร์เกิลจีให้อย่างละหนึ่งถุงนะคะ หนึ่งเซตจะได้ เป็นคู่ไปเนาะ เป็นสตาร์เกิลจีกับออสโมโคสนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่วันนี้ ยี่สิบสาม นะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะคะ เบอร์โทรปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือถ้าไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ดูเซตเผื่อกันสักเซตสองเซตเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ จะได้มีเซตสำรองไว้ในใจเนาะ เผื่อโทรมาเซตเซตหนึ่งเซตหนึ่งขายแล้วอะเอาเซตสองอะเซตสองว่างก็จะได้เซตสองไปนะคะ ในนี้ไม่มีสำรองให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นพลอยอัคนีนะคะนี่ ดูแรกๆเขาก็ติดด่างแหละ แต่พอหลังๆคือมันเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะพลอยอัคนีเป็นไม้ด่างของที่สวนเนาะ เป็นไม้ใบแข็งนะคะ หนาเนาะ นี่นะคะ ด่างนะคะ พื้นเขาถ้าเขาไม่ไม่ด่างก็จะคล้ายๆกับตัว พื้นสีอาจจะคล้ายกับตะวันชิงภพเนาะ แต่เนี่ยพอเปิดด่างมาก็สวยนะคะ อัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะพลอยอัคนีนะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นบอนกาบเป็นพรสวงนะคะ หน้าเปิดๆแบบนี้เลย พรสวงนะคะสอง สามเป็น ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีก็ยิ่งโตก็คือสีแดงลวดลายเขาก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะคะ ไก่เศรษฐีนะคะสาม สี่มหาเศรษฐีนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะนี่ อดีตนี่คือเคยแรงมากๆเช่นกันนะคะ สองต้นในกระถางมหาเศรษฐีเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น กำปั่นทองเป็นไม้ ด่างนะคะนี่ดู ด่างสวยนี่ กำปั่นทองนะคะหนึ่ง up size ได้เลยนะคะหนึ่ง สอง พญาพานทองเป็นไม้เก่านะคะ มีสองต้นในกระถางปลูกเป็นกอสวย เอาไปปลูกก็รอเขาแตกลูกแตกหน่อนะคะ จะสวยมากเป็นกอใหญ่เนาะ สาม สุมาอี้มีสองต้นในกระถางนะคะนี่เดี๋ยวเขากัดสีกัดหน้ามาตอนโตเต็มที่เนาะ นี่นะคะสองสาม สี่หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมตัวนี้สวย อยู่นอกตู้จะหน้าเข้มกว่านี้อีกเยอะนะคะนี่ up size ได้เลย เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น อุสามณีต้องรอโตเต็มที่นะคะกัดสีแดงนะคะอุสามณีนะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นปัทมราชจะเป็นหน้าแผงนะคะ มีสอง มีหนึ่งต้น หนึ่งต้นไหม เดี๋ยวปูดูก่อน มีหนึ่งต้นนะคะ ปัทมราชแผงตัวปัทมราชที่จดทะเบียนอาจจะเป็นพื้นแดงนะคะแต่นี่แผงก็เนี่ยจะมีเข้มๆมาแบบนี้ ปัทมราชแผงนะคะสอง สามกระบี่ในร้อยมีสองต้นในกระถางนะคะด่างนี้ สี่ เศรษฐีสุพรรณมีสองต้นนะคะใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนี่ เศรษฐีสุพรรณไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะแผงไหมแต่มันก็คล้ายๆปกตินะคะเนี่ย เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่ใครชอบฟอร์มฟอร์มกอเนาะ แต่กระถางที่หนึ่งอ่ะเป็นเดี่ยวนะคะเป็นนางอินทราเทอินทรานีนี่โตเต็มที่ก็จะออกเป็นพื้นขาวแต่ก็ยังมีเขียวนะคะไม่ได้ขาวทั้งใบเนาะแต่สวยนะคะมันจะเป็นจุดเด่นของเขาเลย นี่นะคะนางอินทรานีนะคะ หนึ่ง สองตัวนี้ อึบอึบอันนี้เอาออกให้ ก็คือเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนดิน up size ได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะ สวยอันนี้ก็ไปถึงน่าจะเหลือง นี่มีประมาณ หนึ่ง สองสามสี่อ่ะ ใหญ่สองเล็กสองเป็นกอนะคะตัวนี้จะเป็นพรกนก ดูรูปต้นแม่ได้เลยต้นแม่ปูก็เป็นกอนะคะเนี่ยโตมามันจะสวยแบบนั้นมันกัดสีเนาะสอง สามแหลมทองเป็นบอนกาบนะคะเนี่ยมันด่างตรงกาบ แต่ถ้าหน้าขั้นสุดเนี่ยจะกัดสีสวยกัดเยอะกว่านี้นะคะมีสองต้นในกระถางนะคะแหลมทองนะคะ สี่ยุทธหัตถี มีใหญ่หนึ่ง เล็กหนึ่ง ก็รวมแล้วเป็นสามต้นโตเต็มที่จะกัดออกเป็นสีชมพูเนาะเป็นไม้เก่านะคะยุทธหัตถี เซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้า หนึ่งจะเป็นตุ๊กแกนี่ ไซส์ก็ประมาณนี้ ตุ๊กแกนะคะหนึ่ง สองเพชรมณฑลไม้ใบแข็งก้านแข็งหน้าเข้มๆแบบนี้เลยใบแข็งนะคะสองต้นในกระถางนะคะเพชรมณฑลสาม มหาชัยนะคะ มีสองต้น มีใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง มหาชัยนะคะ มีสองต้น นี่นะคะ สาม สี่เพชรศรีปทุมเนี่ย เขาจะเริ่มกัด มันจะกัด ชมพู ชมพูเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ย จะเยอะกว่านี้อีกเยอะ แต่ก็จะเริ่มเริ่มกัดเรื่อยๆนะคะ หลอดใหม่กำลังตั้งท้อง เซตที่ห้านะคะ เซตต่อไป เซตที่หก หนึ่งตัวนี้จะเป็น Lucky Red เป็นไม้ด่างนะคะ เอาไปเปลี่ยนดินนะคะ มันเริ่มหนักๆละ นี่นะคะ ด่างทุกใบเลย อันนี้ใบใหม่ เป็น Lucky Red นะคะ หนึ่ง สอง พญาขอมดำนะคะ พญาขอมดำ สอง สาม แววมยุรา มีสองต้นในกระถางนะคะ เริ่มมีชมพูมาแล้ว โต ถ้าได้แดดนอกตู้ก็จะ พื้นออกเป็นชมพูอูนะคะ ชมพูอ่อน สาม เอ้ยสี่ เดือนมิถุนายน นี่ตับเดือน เซตที่หกนะคะ เซตต่อไป เซตที่เจ็ดนะคะ หนึ่งจะเป็นซับพนม มีลูกมาแล้วหนึ่ง เนี่ย เขาจะกัดชมพูกว่านี้นะคะ ซับพนมนะคะ เป็นไม้ มาแข็งกันแข็งเนาะ สอง หนึ่ง สอง จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ป้ายฮับฮับเลย นางรากสดเทวี สอง สาม กระบี่ในร้อย สองต้นในกระถาง ส่วนสี่นี่ก็เป็นกอนะคะ มีสี่ต้น เอาไป หัวน่าจะเริ่มลงนะคะ อาจจะประมาณข้อนิ้วมือเนาะ ข้อนิ้ว เอาข้อนิ้วก้อยแล้วกัน อาจจะประมาณนี้ อาจจะครึ่งประมาณนี้เนาะ อาจจะประมาณนี้อะ เพราะว่าปลูกนานแล้ว แล้วรากเขาไม่น่าจะวนเวียนไปไหนได้ มันน่าจะขดอยู่ในนี้นะคะ เอาไป up size ได้เลย เดี๋ยวก็จะฟอร์มพุ่งๆเนาะ ตรงตัวนี้จะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มีสี่ต้นเลย นี่นะคะ ประจวบคีรีขันธ์ เซตที่ เจ็ดนะคะ เซตต่อไป เซตที่แปดนะคะ หนึ่งตัวนี้จะเป็นปัทมราชแผง มีสองต้น ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งเนี่ย เขาจะสีมาแบบนี้ ไม่ได้เขียวปีนะคะ นี่ปัทมราชแผงนะคะ หนึ่ง สองพรสวงนะคะ หน้าเปิดๆแบบนี้ พรสวงนะคะ สอง ขออภัยเสียงรถนะคะ สาม ตัวนี้จะเป็นจังหวัดสงขลา มีสองต้นในกระถางนะคะ สงขลานะคะ สาม สี่ ตัวนี้จะเป็นเดือนพฤศจิกายน มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่หน้าสวยๆเลย เซตที่แปดนะคะ เซตต่อไป เซตที่เก้านะคะ หนึ่งจะเป็นหมอชาญยุทธ นี่ดูป้ายสวยๆเลย หมอชาญยุทธนะคะ หนึ่ง สอง พญาขอมดำมีสองต้นในกระถางนะคะนี่มีสองต้น สามมีนาคมก็มีสองต้นนะคะ มีนาคมนะคะสาม สี่เจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วเดี๋ยววันส่งดึงใบนี้ออกให้ นี่นะคะเนี่ยใบใหม่มาเริ่มเปิดด่างนะคะเจ้าปอแก้ว เซตที่เก้านะคะเซตต่อไปเซตที่สิบเซตสุดท้ายของวันนี้ หนึ่งตัวนี้จะเป็นซับพนมนะมีลูกขึ้นมาแล้วหนึ่ง นี่หน้าเขาก็เริ่มกัดสีนะคะจะกัดออกชมพูเนาะหนึ่งนะคะ สองหน้าเข้มๆเลยซับอุดมนะคะนี่ หน้าเข้มๆคล้ายๆกับตัว ไม้เก่าปูจำไม่ได้แต่ใบแข็งก้านแข็งนะคะซับอุดมแก่กว่านี้ก็คือจะหน้าเข้มกว่านี้ สามตัวนี้เป็นงามวงวานเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะเป็นด่างใบกลมเนาะ นี่นะคะสาม สี่เศรษฐีสุพรรณนะคะสองต้นในกระถางเริ่มกัดชมพูมาแล้ว นี่ เซตที่สิบนะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดสิบเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ